นี้เราก็มาเจอกันนะครับ แต่เริ่มรายการเป็นทีมแรกเลยนะครับ วันนี้สำหรับทีมของกองทัพธรรมนะครับ ที่จะมาพบกับพี่น้องนะครับ ก็วันนี้ทางด้านอาจารย์หมอเขียวก็ติดธุระนะครับ ไปที่ราชธานีอโศกนะครับ ก็มีธุระหน้าที่ของเราที่จะอยู่ที่นั่น เป็นเวลาประมาณสองวันแล้วอาจารย์หมอเขียวก็จะกลับมานะครับ ก็เป็นโอกาสดีครั้งหนึ่งที่จะให้ลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับพวกเราทางกองทัพธรรมนะครับ ได้ขึ้นมาทักทายแล้วก็ปราศัยกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเชิญจากพี่รวมได้เลยครับ แนะนำตัวก่อนก็ได้ครับผม
พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ขอเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านครับ ครับวันนี้ก็ อาจารย์ไม่อยู่เนาะ ลูกศิษย์ก็ต้องมาทำหน้าที่แทนนะ
ใช่ฮะ
เอ่อ อาจจะไม่ อาจจะไม่เจ๋งเท่ากับอาจารย์นะเนาะขอขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องก็แล้วกัน นะครับ
ครับ
พี่น้องเราแนะนำตัว
อ่าพี่รวมนะครับอ่ะต่อไปครับ
ครับผมเจริญธรรมสำนึกดีมีใจได้ทุกพี่น้องทุกท่านครับ ภาคภูมิยอดบิดานะครับก็วันนี้ก็ได้รับโอกาสนะครับให้มาขึ้นเวทีร่วมๆกับพี่ๆจิตอาสาอีกสี่ท่าน นะครับก็ขอแนะนำตัวประมาณนี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ค่ะชื่อแพทย์หญิงลัคนาแซ่โซนะคะ วันนี้ก็มีความยินดีนะคะที่ได้มาขึ้นเวทีแล้วก็ได้มาพบกับพบปะกับพี่น้องนะคะแล้วก็ได้ร่วมกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่จะได้แสดงแนวคิดค่ะ
ครับผม อ่ะท่านต่อไปเลยครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ดรดินแสงธรรมกล้าจนค่ะ ก็ยินดีมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวันนี้ค่ะ
ครับผมอ่านี่ผมก็ยังไม่ได้แนะนำตัวนะ <laughs> แนะนำตัวไปแล้วนะครับผมแก่นศิลป์กล้าจนนะครับอ่าก็เป็นพี่น้องกองทัพธรรมอีกคนหนึ่งนะครับผมเออ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศสีขาวนี่แหละคือประเทศของเราเนี่ยว่าจะทำยังไงนะครับที่เราจะพัฒนาคุณภาพชีวิต
ครับ
ของประชาชนสังคมและก็ทางการเมืองของเราเนี่ยให้เป็นการเมืองที่มีคุณภาพนะครับอืม เนี่ยเรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่เราจะได้มาทำสิ่งนี้ความจริงที่ดีที่สุดก็คือการที่เราได้มา มาเผยแพร่นะครับมาแสดงเจตจำนงของเราในเรื่องความคิดเห็นเกี่ยวกับความจริงนะครับความจริงที่กำลังเป็นอยู่ในสังคมนะครับแล้วก็เป็นความรู้เพื่อจะให้พวกเราเนี่ย ได้มีสิ่งที่จะสามารถนำไปพัฒนาประเทศชาติของเราได้นะครับวันนี้ไม่ทราบว่าทาง พี่น้องฝ่ายผู้หญิงก่อนนะครับอ่า แพทย์หญิงลัคนาก็ได้เริ่มต้นก่อนเลยครับผม
ค่ะก็ที่เราได้มาเจอกันวันนี้จริงๆเราเจอกันมามาประมาณปีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะที่เราได้มาอยู่เวทีนี้เนาะ พี่น้องรู้ไหมคะว่าว่าเรามาทำไม ค่ะมีท่านใดท่านใดที่พอจะตอบไหมคะว่าที่เรามามากันเนี่ยเราออกมาทำไม
อืมมาต่อต้านรัฐบาลชั่วร้ายใช่ไหมครับ
อ่ามีตอบว่ามาต่อต้านรัฐบาลชั่วร้าย
อ่า
บางก็ตอบว่ามากอบบ้านกู้เมืองเนาะ
อ่า
แสดงว่าบ้านเมืองของเรานี่ต้องอยู่ในสภาพทรุดโทรมเนาะสภาพที่มัน
ย่ำแย่ที่
เรารู้สึกว่ามันย่ำแย่แล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เราถึงได้ออกมาเนาะ <laughs> แล้วก็วันนี้ที่ ตอนนี้ที่เรารู้สึกว่ามันย่ำแย่สุดๆเลยเนี่ยก็คือตอนที่มีนโยบายชั่วๆเนี่ยแหละออกมา
ครับ
คือรู้สึกว่าพี่น้องคือตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะท่านที่อยู่บนเวทีนี้แล้วค่ะท่านที่อยู่ทางบ้านเนาะเริ่มที่จะเห็นด้วยนะคะแล้วก็เริ่มที่จะบอกไม่ไหวแล้วกับกับนโยบายแบบนี้เพราะว่าเราก็อยากเห็นประเทศไทยของเราเป็นสีขาวใช่ไหมคะแ
ครับ
ใช
ต่ตอนนี้
่
นโยบายดำๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันดำเลยนะกำลังจะออกมากำลังจะถูกนำถูกปล่อยเข้าสู่ประเทศของเราซึ่งเรารู้สึกว่านั่นน่ะมันจะสร้างหายนะได้อย่างเยอะเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยไม่ไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวแล้วพี่น้องทางบ้านก็ไม่ไหวเหมือนกันก็เลยเริ่มที่จะออกมาช่วยกันนะคะ
<laughs> อืม ครับผม อืม
จะเห็นว่ามีตอนนี้นะคะเมื่อวานที่เราไปยื่นหนังสือจะเห็นว่า ยื่นหนังสือเนาะอ่าเพื่อที่จะให้คัดค้านนะคะคัดค้านการที่จะมีกาสิโนถูกกฎหมายนะคะ ก็เห็นว่าพี่น้องที่เดินผ่านเนี่ยก็ก็โบกไม้โบกมือนะคะแล้วก็พี่น้องที่ส่งมาทางออนไลน์เนาะว่า มาร่วมไม่ได้อยากมามากเลยท่านท่านที่กล่าวแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยเราก็เลยได้ได้คิดว่าอ๋อพี่น้องเราที่ ที่เขามาไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วคือใจเขาอะเขาอยากคือเขาไม่อยากให้ประเทศมีมีกาสิโนถูกกฎหมายไม่อยากให้มีการพนันถูกกฎหมายแต่ว่าด้วยเรื่องของปากท้อง เขาก็เลยมาไม่ได้ที่เขายุ่งยุ่งอยู่กับปากท้องของตัวเขาเองอยู่ นี้เราก็เลยจะได้มาพูดกันเนาะว่า คือรัฐบาลน่ะบอกว่ากาสิโนถูกกฎหมายจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น แต่เราน่ะเห็นว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเนาะมันยิ่งจะทำให้แย่ลงแย่ลงขนาดตอนนี้รัฐบาลเข้ามาตั้งหลายปีแล้วก็ยังไม่เห็นจะดีขึ้นเลยแล้วก็มาเหมือนกับมาสร้างฝันสร้างความหลอกลวงต่อไปอีกนะคะว่าเดี๋ยวจะเอาสิ่งชั่วนี้แหละเข้ามาแล้วสิ่งชั่วๆนี้แหละจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นซึ่งเราเห็นว่ามันจะดีขึ้นตรงไหนมันจะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอีกนะคะ ค่ะ ก็มีอ่า มีก่อนอื่นดูข้อมูลก่อนเนาะมีพี่น้องพี่น้องมีข้อมูลเนาะว่าจังหวัดไหนแล้วบ้างที่เริ่มที่จะลุกขึ้นมา เริ่มที่จะเห็นว่าเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคะ
เออ ตอนนี้เราก็มีหลายจังหวัดนะพี่น้องในต่างจังหวัดที่ออกมารณรงค์ต่อต้านคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องของกาสิโนแล้วก็การพนันออนไลน์ถูกกฎหมายอะไรพวกนี้ครับ ไม่ทราบมีข้อมูลจังหวัดไหนบ้างครับตอนนี้ที่เรา
อ่า ครับผมอเล็กก็ มีข้อมูลล่าสุดที่มีการไปยื่นหนังสือที่จังหวัดต่างๆนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งวันนี้นะครับอเล็กก็ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ ที่เรารวบรวมมาได้
ที่เรารวบรวมได้นะ
ใช่ก็มีอ่าเชียงใหม่นะครับ อุบลราชธานีกรุงเทพ นะครับเดี๋ยวผมมาเร็วๆเลยเนาะนะครับไม่งั้นเดี๋ยวก็เราเราจะได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับ
เออช้า
มีตรังนะครับ
ๆอ่า
จังหวัดที่สี่ จังหวัดที่ห้า นครศรีธรรมราชนะครับ
ครับผม
จังหวัดที่หกนะครับ สงขลาครับ
อ่า
จังหวัดที่เจ็ดนะครับ ภูเก็ตนะครับ จังหวัดที่แปด พระนครศรีอยุธยาครับ
อ่าใกล้ๆเรานี่ครับ
ใกล้ๆนะครับ จังหวัดที่เก้านี้ก็ใกล้นะครับ สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
จังหวัดที่สิบครับ สุราษฎร์ธานี
อ่านี่บ้านที่รวมนะครับ
นะครับบ้านอารวมนะครับ จังหวัดที่สิบเอ็ดครับ พิษณุโลก
พิษณุโลก
จังหวัดที่สิบสอง สุโขทัย
อ่า
จังหวัดที่สิบสามนะครับ ระนอง จังหวัดที่สิบสี่ครับ สุรินทร์
อ่าบ้านพี่ตั้มนะครับ
บ้านวิทยาบ้านวิทย์อำนะครับ จังหวัดที่สิบห้า กาญจนบุรีครับ จังหวัดที่สิบหก ปทุมธานีนะครับ
อ่า
จังหวัดที่สิบเจ็ด ชุมพร
โอ้ชุมพรนะครับ
จังหวัดที่สิบแปดนะครับ สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามครับ
จังหวัดที่สิบเก้า ราชบุรี
อ้าวราชบุรีนะครับ
จังหวัดที่ยี่สิบ พังงาครับผม
อ่าพังงา
และจังหวัดที่ยี่สิบเอ็ด มุกดาหารครับ
มุกดาหารนะครับบ้านของอาจารย์หมอเขียว
ตอน บ้านของอาจารย์หมอเขียวแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดได้ยินคุณกิตบอกว่ามีเพชรบุรีก็ไปยื่นแล้วด้วยใช่ไหมครับ
อ่ามีเพชรบุรีด้วยนะครับ
ก็จะเป็นจังหวัดที่ยี่สิบสองแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้
ร้อยยี่สิบสองนะครับผม
ครับผม
อ่า ชุมพรด้วยใช่ไหม
ชุมพรแล้วครับเมื่อกี้รวมชุมพรไปแล้วนะครับ
อ่าชุมพรแล้วด้วย เนี่ยก็จะเห็นนะ
ก็ ครับผมคาดว่าเดี๋ยวก็จะมีจำนวนจังหวัดที่พี่น้องไปยื่นจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอเล็กหมอกนะครับ
ครับ อะไรไหมพี่รวม
อ้าว ตอนนี้ตอนนี้เราก็มาดูนะ ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นสีขาวหรือสีดำครับ หรือว่าสีเทา
เออเราก็แยกไม่ออกนะตอนนี้จะเป็นขาวดำหรือเทาขนาดไหน
เอ อ เออดำ
ครับ
แค่ไหน
หรือเทา
ดี
เออ
เออ ขาวนี่ก็คงยังไม่ได้เนาะ
ครับ
ประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะกลายเป็นประเทศสีดำนะ
ครับ
เออ มันจะสีดำได้หรือเป็นสีเทาได้ก็คือ ผู้นำของเรา นะครับ สรุปก็คือลูกจ้างของเราอะ
อ่า
นะทำให้ประเทศไทยเป็นสีเทาหรือสีดำ นะครับ นะ เราในฐานะเป็น
นายจ้าง
นายจ้างนะเออ
นายจ้าง
นายจ้าง
เออ
นายจ้างคนที่มาเลือกลูกจ้างชั่วๆเข้ามาตรงนี้นะ
ใช่ ตอนแรกเนี่ยลูกจ้างบอกว่า
เออ
จะไปเป็นสสใช่ไหมเป็นตัวแทนของเราใช่ไหมเพื่อจะทำให้ประเทศไทยเป็นสีขาวใช่ไหม
อ่าจะเป็น อืม
อ่าแล้วปรากฏว่าพอเข้าไปทำจริงๆเนี่ยเขากำลังจะทำให้ประเทศไทยเป็นสีดำหรือสีขาว
สีดำใช่
ใช่ไหม อ่าแสดงว่าลูกจ้างเป็นยังไง เป็นคนกตัญญูหรือเนรคุณ
เนรคุณ
เนรคุณใช่ไหมพอเนรคุณปั๊บเนี่ยเราจะทำยังไงกับลูกจ้าง
ไล่ออกไหมครับ
<laughs> อ่า
เออ
มีทางเดียวก็คือไล่ออกใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าเอ๊ะลูกจ้างไม่ดีไว้ทำไมใช่ไหม อ่าเสียเวลาเปล่าเสียตังค์เปล่า
ใช่
ครับ
ใช่ไหม อ่ารับปากเราแล้วว่าจะทำให้เราอยู่ดีกินดีใช่ไหม
อืม
อ่าพอเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เป็นไง น้ำมันลดใช่ไหมค่าครองชีพลดใช่ไหม อ่าทุกคนมีเงินมีกินมีใช้ใช่ไหม
อ่า
แล้วเป็นยังไง มืดมนเลยนะ <laughs> เออ
มีอยู่สิ่งเดียวนี่ครับที่ลดจริง
น่าจะ
เออ
ที่ผมว่าลดนะครับอเล็กที่เขาทำให้เราลดได้ดีเลยนะ ก็คือคุณภาพชีวิตของพวกเรานี่แหละครับ ลดเอาลดเอาเลยนะครับ
อ่า
ใช่
พี่น้อง
แล้วที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่เขาแถลงไว้ในตอนที่เขามาหาเสียงก่อนที่จะได้เป็นรัฐบาลเนี่ย เขาแถลงไว้อีกแบบหนึ่งใช่ไหม อ่าแต่พอ บ่อนคาสิโนถูกต้องตามกฎหมายพนันออนไลน์ถูกต้องกฎหมายเขาเคยบอกเราก่อนไหมที่เขาจะมาเป็นสส
<laughs> ไม่ได้บอกเอาไว้เลยนะเออ
ไม่ได้บอกเลยนะ เออเราก็เชื่อใจเนาะว่าเออเขาจะทำตามที่เขาได้บอกกับประชาชนไว้ใช่ไหมบอกกับ นายจ้างไว้ว่าเออเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำหน้าที่แทนนายจ้างอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม เออเราก็เคลิบเคลิ้มไปด้วย แต่พอตอนหลังจริงๆมันไม่ใช่ นะแล้วแทนที่ว่าจะไม่ใช่แล้วดันเอาสิ่งที่ไม่แถลงไว้ใน นโยบายตอนหาเสียง มาทำกับเอาสิ่งที่มัน ทำลายย่ำยีประเทศไทยให้กลายเป็นประเทศสีดำขึ้นมาแทน
อืม
นะอย่างนี้เราจะต้องทำยังไง
ไล่ออก
ไล่ออกเลิกจ้างใช่ไหม
ใช่
หาคนใหม่เข้ามาทำแทน นะครับ นะแล้วเราจะทำยังไงล่ะ พี่น้องเราเนี่ยเป็นยังไง ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง เป็นสีขาวหรือสีเทา อ๋อยังสีอ๋อ <laughs> แน่ใจนะว่ายัง
<laughs> บางคนก็บอกเป็นสีขาวแล้วนะเออ
แน่ใจว่าน่าเป็นสีขาวนะ อ่าแต่เราก็ยังแต่เราก็พ้นสีดำขึ้นมาแล้วใช่ไหม เอออ่าอาจจะเป็นเทาอะไรนะเทาแบบใกล้ใกล้ใกล้สีขาวเข้าไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ประเทศไทยจะเป็นสีดำ หรือสีขาว มันอยู่ที่ใครครับ มันอยู่ที่คน
อยู่ที่เรา
อยู่ที่ประชาชน
เรานี่แหละเป็นสีเทาหรือสีขาว ใช่ไหม เราไม่เป็นสีดำ แต่ความเป็นจริงแล้ว ลูกจ้างเราเนี่ยเป็นสีดำหรือสีขาวสีเทาครับตอนนี้ สีดำ
เออ
สีดำ
สีดำใช่ไหม
ครับ
กำลังจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศสีดำเราในฐานะที่เป็นสีเทาแล้วก็สีขาวแล้วเราก็ต้องมากอบกู้ประเทศไทยให้เป็นสี
ขาว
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 อ่า
อ่าถ้างั้นทั้งหลายทั้งปวงฝากไว้กับพี่น้องนี่แหละนะพี่น้องที่กำลังออกมาออกมาจากบ้านเนี่ยเริ่มเป็นสีเทาหรือสีขาวหรือยังย
ขาวแลั้
ง
ว
แล้วขอโทษ
สีขาวแล้ว
ขาวแล้ว เริ่มขาวแล้ว
ออกจากบ้านมานี่ก็เริ่ม
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เริ่มเริ่มจะเป็น
จะขาวแล้วนะคะ
เริ่ม
ตื่นเต้น
สีขาวแล้วนะ
ขาว
อ่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยตื่น
เออ
เริ่ม
เต้น
อ่าโอเค
ขาวแล้ว
อากาศร้อนนะ
โอเค อ่า
อ่าเราออกมาช่วยกันเนี่ยพี่น้องตื่นตัวรู้แล้วว่าตอนนี้ผู้นำของเราลูกจ้างของเรากำลังทำประเทศไทยของเราให้กลายเป็นสีดำดังนั้นเราฐานะที่เป็นสีเทาสีขาวเราต้องออกมาบอกลูกจ้างเราว่าเฮ้ยเองทำผิดแล้วนะเองทำไม่ถูกแล้วนะเราเราไม่ต้องการให้เองมาทำให้ประเทศไทยเป็นสีดำเราก็เลยต้องออกมามาบอกนะมาบอกนะครับมาบอกมาเตือนลูกจ้างเราว่าเฮ้ยผิดแล้วนะเสร็จแล้วลูกจ้างเราฟังไหมไม่ฟังเลยตอนนี้ใช่ไหมไม่ฟังเลยเดินหน้าอย่างเดียวนะเดินหน้าอย่างเดียวทำให้นายจ้างเนี่ยลำบากนะโอ้โหแต่ละคนมาทั่วสารสารทิศเลยใช่ไหม
เป็นสีขาว อ่า อ่า ตอนนี้นายจ้างก็เริ่มบอก
อย่างพวกเราเนี่ย โอ้โหใต้สุดของภาคใต้เลยนะมาเนี่ยแล้วไม่ใช่มาครั้งเดียวนะมาหลายครั้งนะครับมาเพื่อจะบอกนายลูกจ้างแล้วว่า กลับเนื้อกลับตัวเถอะแล้วเราจะจ้างต่อไปแต่ถ้าไม่กลับเมื่อไหร่เราจะทำยังไงไล่ออก
ไล่ออก
ออกไป
<laughs> ไล่ออกนะครับนะอ้าวตอบไหม
โอเคครับผมนี่ก็เป็นที่มาว่าเราจะต้องมาทำการเมืองสีขาวนะ
เออ
ครับ
เอาตอนนี้ขอแสดงความคิดเห็นจากพี่น้องทางฝ่ายนี้บ้างครับว่าเป็นยังไงครับการเมืองสีขาวตอนนี้ประชาชนเริ่มมั่วแล้วนะขาวเทาดำอะไรยังไงเนี่ย
<laughs>
<laughs> ช่วยชี้แจงแถลงไขกันหน่อยครับผม
ครับ
ค่ะ ก็นโยบายใหม่ธีมใหม่ของเราใช่ไหมคะ เวทีชุมนุมคปท.ข้างทำเนียบรัฐบาลเนี่ย เราจะมุ่งไปสู่ประเทศไทยสีขาว
ประเทศ ไทยสีขาว
เอา
อ่า
นะคะ ดังนั้น ดังนั้นเรามาสำรวจตัวเราเองสิว่าพวกเราเนี่ยเป็นสีขาวกันหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
ใช่
ตบมือ
เออ
พวกเราเป็นสีขาวแล้วนะคะ
ให้ตัวเองหน่อย
แล้วใครยังไม่ขาวคะ
นู่น
นู่นนู่นนู่น
นู่น
นู่นคือที่ไหนนู่น
ข้างหลังเราข้างหลัง
นู่น
ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังเวที
คือชี้ไปนู่น
เออ ข้างหลังเรานี่มันทำเนียบรัฐบาลจะนะ
ชี้ไปทางนู่น
ข้างหลังเราก็ทำเนียบรัฐบาลนะคะ รัฐบาลนี้เป็นสี
ด
ด
ด
ำ
ำนะคะ
ำ
อืม
แต่เขาจะมาบริหารประเทศ เขาจะประ บริหารประเทศไปทิศทางสีขาวหรือสีดำ
ดำ
ดำ
คะ
สีดำ
ดำใช่ไหม คน คนบริหารเป็นยังไง ประเทศถูกบริหารก็ไปทิศทางนั้นแหละค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเราอยากให้ประเทศเราไปในทิศทางเป็นประเทศสีขาว
โปร่งใสสะอาดอ่า
โปร่งใสสะอาด ไม่มีการโกงกิน ไม่มีการคอร์รัปชัน แล้วก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ คนที่จะมาบริหารประเทศต้องเป็นคนสีอะไรคะ
สีขาว
ขาว
อ่า
สีขาวนะคะ ทฤษฎีนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ คนบริหารสีดำก็จะบริหารประเทศหรือกลุ่มนั้นไปสู่ทิศทางของความดำ ความคดโกงความชั่วร้ายความคอร์รัปชัน
ความชั่วร้าย อืม
อะไรที่มัน มันไม่ได้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องประเทศชาติ และก็ผิดศีลธรรมอีกต่างหากนะคะ
ครับ
ดังนั้นถ้าอยากให้ประเทศของเราเป็นสีขาว เราก็ ทำตัวเอง ทำตัวเราให้เป็นสีขาว แล้วเราก็มองหาดูซิว่าใครที่พอจะเป็นสีขาว แล้วจะมาบริหารประเทศเราได้ เราก็
อืม
ชักชวนกันมาร่วมมือกัน แล้วก็ช่วยกันบริหารประเทศนะคะ ตรงนี้ก็ทิศทางมันเป็นอย่างนี้ค่ะเล็ก
โอเคครับอ่าหมอคณะมีอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
คือตัวเองนะเคยได้ยินบ่อยนะคะ คือคนที่รู้จักหรือว่าคนที่เป็นเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะบ่นบ่นบ่นอะเนาะว่าการเมืองไทยเนี่ย คือคือเป็นแบบเนี้ยคือมันมันน่าเบื่อมันมีการโกงมีการคอร์รัปชันเป็นเป็นปกติแล้วก็ไม่เคยแก้ได้ แล้วเขาก็ก็ยังบ่นบ่นต่อไปนะคะแล้วเราถามว่าแล้วแล้วยังไงต่อแล้วเราต้องทำยังไงก็ตอบไม่ได้
อืม
ก็สรุปก็
มันไม่มีทางออกเออ
อ่าใช่มันเหมือนกับอะไรที่มันไม่มีทางออกอะแต่ว่าในขณะที่เราบอกว่าประเทศไทยเราคือเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมคะประชาธิปไตยต้องเป็นยังไงคะต้องเป็นของประชาชนใช่ไหมคะ
อืม
อ่า
ต้องโดยประชาชน
ครับ
ต้องเพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นเอาตั้งแต่ว่าของประชาชนเนี่ยประชาชนถ้าคุณไม่รู้สึกว่าประเทศนี้เป็นของตัวเองแล้วคุณไม่ลุกขึ้นมาช่วยกันอ่ะแล้วใครจะช่วยล่ะคะใช่ไหมคะเราเอาแต่นั่งบ่นจะได้ประโยชน์อะไรไหม
ใช่ อืม
อ่าถามว่าโดยประชาชนเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วโดยประชาชนประชาชนจะต้องมาช่วยกันนะคะ
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าเราเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ปล่อยให้ไปอยู่ในในมือใครก็ไม่รู้
อืม
อ่าแล้วประชาชนคนไทยตั้งหกสิบห้าล้านคนใช่ไหมคะแต่ปล่อยให้ไปอยู่ในมือของคนแค่ประมาณเจ็ดร้อยคนเนาะใน
ครับ
อ่า
รัฐสภา แล้วเนี่ยแล้วถามว่าเขาเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศไหมคะเขาไม่ได้เป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศเนาะเพราะในขณะที่เรามาบอกเขาเนี่ยมีรายชื่อแสนกว่ารายชื่อไปบอกว่าคนไทยไม่ต้องการกาสิโนเขายังไม่ฟังเลยคนเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ยเขา
ใช่
เขาแสดงว่าเขาเป็นตัวแทนของประชาชนไหมคะไม่เป็นขนาดมาบอกเขาเขายังไม่ฟังเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคำว่าโดยประชาชนเนี่ย
เขาเป็นลูกจ้างทรยศไง
ใช่เเขาเขาลืมตัวไปว่าเขาเป็นลูกจ้าง
เขาลืมใช่ เออ
<laughs> ใช่ไหมคะในขณะที่เจ้าของประเทศเนี่ยคือคือคือจ้างเขามาแต่ตอนนี้เขากำลังลืมตัวนะคะคำว่าลืมตัวเนี่ยดีไหมคะคนที่ลืมตัว ไม่ด
ไม่ดี
ี อ่าพอมีอำนาจมาอยู่ในมือนี่ลืมตัวเลยเนาะเข้าใจว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราเลือกไปแล้วแล้วเราก็ยังจะต้องมาคอยตรวจสอบเขา
เออ อืม
อ่าว่าเขาอ่ะทำเหมือนที่เขาพูดไว้หรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่เลยนะคะมีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่าหน้าที่ของปวงชนชาวไทยเนี่ยจะต้องมาช่วยกันตรวจสอบนะคะตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองตรวจสอบการทำงานของข้าราชการตรวจสอบให้มีความโปร่งใสให้ให้สุจริตให้ไม่เกิดความทุจริต เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราทุกคนเมื่อกี้ที่เราบอกว่าตั้งแต่เริ่มเดินออกจากบ้านก็เริ่มขาวแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
เพราะว่าเรากำลังทำหน้าที่นี้ใช่ไหมคะ
ใช
ค่ะ
่
เรากำลังทำหน้าที่ของปวงชนชาวไทย เพราะว่าเราอ่ะมาร่วมกันเราอยากให้ประเทศไทยเป็นสีขาว แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าทำเพื่อประชาชนเนาะอีกอย่างหนึ่งประชาธิปไตยถามว่านโยบายกาสิโนเนี่ยเป็นไปเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่าคะ ค่ะท่านคิดว่าเป็นไปเพื่อประชาชนจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงนะ
ถามว่าแล้วใครจะได้ประโยชน์คะจากนโยบายนี้ นักการเมืองเนาะมีตอบมาว่านักการเมืองนักการเมืองได้ประโยชน์ยังไงคะ อืม ทำไมเขาต้องอยากมีกาสิโนคือรู้สึกว่าจะอยากได้จนตัวสั่นด้วยนะไม่ใช่อยากได้ธรรมดานะคะแบบว่ากระเฮี้ยนกระหือรือเลยทีเดียวเนาะเพราะว่า <laughs> คือมันดูรีบๆมากเลยเพื่อที่อยากจะให้ผ่านใช่ไหมคะนโยบายนี้ถามว่ามีใครอยู่เบื้องหลังตกลงแล้วใครได้ประโยชน์กันแน่ มีกาสิโนแล้วใครได้ประโยชน์เอากาสิโนเอาการพนันขึ้นมาให้ถูกกฎหมายแล้วใครได้ประโยชน์ อ่าการ
พี่น้องคิดว่าเออถ้าไม่มีกาสิโนนี่คนไทยจะตายไหมครับ
ไม่ต
ไม่ตาย
ไม่ตายเนาะเออ
าย
เออมีกาสิโนสิยิ่งมีการพนันยิ่งจะตายใช่ไหมคะเออทำไมคิดกลับหัวกันเนาะ
<laughs> เออ ใช่
แต่ก่อนเนี่ยเราไม่มีบ่อนคาสิโนไม่มีการพนันนะ
ครับผม
อยู่มาจนจะ หกสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ก็ยัง
ครับ
ก็ยังไม่ตายนะ <laughs> เอออาจจะตายเพราะว่ามันมีบ่อนคาสิโนนี่แหละเออ
เออ
<chuckles>
มันทำท่าจะตายจริงๆแล้วแต่เด็ก
<laughs>
ใช่ไหม
จริงๆแล้วแต่ละท่านก็น่าจะพอรู้อยู่เนาะว่าการพนันเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่าเราได้เคยเห็นเนาะคนที่ตามตามข้างๆบ้านเราเนี่ยเราก็เคยเห็นแหละเนาะว่าบางคนหมดเนื้อหมดตัว
อ้าว
อ่าบางคนไปลักขโมยฉ้อโกงเนาะพอมีคนเป็นผีพนันในบ้านคนหนึ่งเนี่ยคนในบ้านนี่คือคือไม่สบายใจกันไปหมดเลยนะคะคุณภาพชีวิตเสียหมดเลยแต่ทีนี้เรากำลังมาดูว่าสิ่งที่รัฐบาลน่ะมาบอกว่าที่ยกขึ้นมาข้ออ้างอะนะคะต้องเรียกว่าข้ออ้างเนาะในการที่จะนำการพนันซึ่งเดิมเป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วเขาจะทำให้มันเป็นเรื่องถูกกฎหมายถามว่ารัฐบาลอ้างอะไรในการเพื่อที่จะหาความชอบธรรมในการที่จะทำให้มันถูกกฎหมาย
อืม เออ เอาเอาเหตุผลอะไรมาว่าสิ่งชั่วร้ายเป็นสิ่งดีแค่เปลี่ยนกฎหมายอย่างนี้เหรอเออ
อ่าใช่นอกการพนันใครๆก็รู้ว่าเป็นเรื่องไม่ดีเนาะเป็นเรื่องดำแต่คราวนี้จะเอาเรื่องดำมาทำให้มันขาว
ใช่
อืม
แล้วมาขาวแค่แค่มาเปลี่ยนกฎหมายบอกว่าให้มันถูกกฎหมายแล้วก็บอกว่านี่เป็นเรื่องขาวมันมันจะถูกถูกไหมคะไม่ถูกเนาะคือเราเดี๋ยวเราเราดูเนาะเรื่องเรื่องเรื่องแรกที่ที่อ้างกันเยอะๆเนี่ยอ้างว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ครับ
ค่ะทีนี้คือคือเราก็พอจะมีความรู้เศรษฐศาสตร์อยู่บ้างนะคะเพราะว่าจริงๆเราตั้งแต่ตั้งแต่มัธยมน่ะอาจารย์ก็สอนนะคะในวิชาเรียนก็มีเนาะว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับการผลิต
อืม
อ่า
เกี่ยวข้องกับการบริโภคเกี่ยวข้องกับการกระจายสินค้าเกี่ยวข้องกับการจัดสรรทรัพยากรเพื่อที่จะให้ทรัพยากรเนี่ยได้ไปทั่วถึงกันทุกคนเพื่อให้ประชาชนน่ะได้กินดีอยู่ดีแต่ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันนะคะเราวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยเนาะว่าถ้ามีบ่อนขึ้นมามีกาสิโนเนี่ยซึ่งเขาเอาไปแอบไว้ในชื่อว่า Entertainment Complex นะคะแต่จริงๆแล้วก็คือบ่อนจริงๆแล้วมันก็คือการพนันไม่ว่าจะเอาไปแอบไว้ที่ไหนมันก็คือการพนันใช่ไหมคะค่ะทีนี้อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วนะที่เราเห็นความไม่จริงใจของรัฐบาลคือเขาพยายามจะเอาไปแอบไว้เอาไปซุกไว้เอาไปซ่อนไว้แล้วก็ใช้คำสวยหรูมาเพื่อที่จะปิดบังเพื่อที่จะไม่ให้บอกว่ามันมีบ่อนอยู่ในนั้นแต่บ่อนยังไงมันก็เป็นบ่อนการพนันยังไงมันก็เป็นการพนันนะคะงั้นพอไปแอบอยู่ในนั้นนะคะแล้วถามว่าการพนันสร้างอะไรสร้างสร้างผลผลิตอะไรคะลองคิดช่วยกันนะคะนี่เราพยายามคิดตามรัฐบาลพยายามคิดช่วยเขานะคะว่าเขาบอกว่าเศรษฐกิจดีมันจะดีได้ยังไง
เออมันจะดีขึ้นมาได้ยังไงนะ
อ่านี่เราพยายามคิดช่วยรัฐบาลเนาะ
เพราะผลิตอะไรขึ้นมานะเออ
ได้ผลผลิตอะไรไหมคะคิดออกไหมคะ
อย่างถ้าเราปลูกพืชเนี่ยนะเรา
อืม
อา
ทำการเกษตรเนี่ยเราก็ได้นะปลูกมะเขือก็ได้มะเขือเออได้แตงโมได้แตงกวาได้การออกกำลังกายได้ประหยัดทางเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วปลูกการพนันนี้ได้เลยอะ
ได้อาหาร ครับ อืม ผมว่าได้อยู่เนาะ
นะ
ของของกินก็ไม่เกิดขึ้นเนาะของใช้ก็ไม่เกิดขึ้น
ก็ ของกินของใช้ก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วเกิดอะไรคะเกิดผีพนัน
เออ
<chuckles>
<laughs> ผลผลิตคือผีพนันเหรอคะ
<chuckles>
<laughs>